แต่ตัวหนึ่งยังไม่รู้ 5114ลาววันนี้114ใช่ไหม นี่
เหมือนไม่มีจมูกมีตา
แต่ตัวหนึ่งยังไม่รู้
เหมือนไม่มีจมูกมีตาให้น้ำหลากฝนตกที่หัวใจ
ช่วย
มันจะไม่ ตามีจมูกมันเกิดเนี่ยคือคนที่ตามัน
<laughs>
อยากจะถึงบ้านอยากจะถึงบ้าน
มารถไฟค่ะ อะไรนะคะ มาสักที แต่ตัวหนึ่งเราไม่ได้ดูตัวหนึ่ง ไม่จับ อีบอกให้ก่อนมันไม่ได้ออกมา เอาแค่ ลาววันนี้เนาะ ได้114อะลาววันนี้นะ114
ลาววันนี้114
ตัวของลาววันนี้114
ลาว114
ขอ บนลงบอกเราไงไม่ลงลงไม่ลงไม่แรงแรงไม่ได้ ลั่นปากไม่ได้บอกแล้วไงว่า แค่ นิมิตแค่เห็นก็พอแล้วนิมิตพอแล้วมานั่งสมาธิแต่นี่จะเป็นน่าจะเป็น ขอ3ตัวเราไม่ให้แค่นี้
ให้แค่2ตัว
แค่อันเนี้ย
2ตัวก็ดีแล้ว ได้ไง
แต่ถ้าอยู่นั่นน่ะอยู่ข้างนั่นน่ะ114อยู่ตรง ตั้งใจมาเอาหวยลาว เดี๋ยวไทยให้นี่นะ น่าจะเป็น ไม่น่าจะ ลองไป จุดธูปนู่นอีกทีหนึ่งว่าจะตรงกันไหม เออ ได้114
ลาว114
แต่วันสี่วันนี้ต้องมาแน่นอนวันเนี้ย
ลาววันพุธมี4แน่นอนนะครับ
ใช่114ชัดมากไหมดูสิ
114
ใช่ชัดมากเลยเห็นไหม
นี่
แต่มองทำไมเพี้ยนอะมองไปทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเนี่ยมองรอบนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะไหน อะไรอ่ะ มองอีกทีรอบนี้ทำไมนั่นอ่ะทำไมเป็นอย่างนี้ มันเพิ่งไปชัดอ่ะเนี่ย ใช่ไหม นี่ แล้วก็นี่
4
น่ะ เพี้ยนอ่ะเปลี่ยนเลขอ่ะ เปลี่ยนเลข ชัด แน่นอน กูต้องจุดก็ได้ทูบอะไม่ต้องจุดก็ได้มั่นใจละ เพราะว่าชัดมาก
184ตรงปากนี่ไม่บอก
ใช่ใช่ 184
ตรงปาก 184นะเนาะ
ใช่
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
184ชัดมาก เพราะว่าขอสวด
นี่ครับตรง
แล้วก็เลยนั่น
จงอยปากท่านเลยครับ
ใช่ใช่ตรงนั้นเลย184
18
84นี่แจ่มชัดมาก
ครับ
ถ้าข้างบนอ่ะจะเป็น3
สังเกตที่ยังงอยปากท่านนะครับ
อืมใช่ตรงตะงอยตรง
184ชัดเจ๋วเลยครับ
ใช่
18นี่ชัด
184แต่นะเพิ่งขึ้นนั้นอะ
ครับ
ตอนแรกเป็น114ทีนี้เลข8ชัดมากพอเราพูดบอกว่า11เป็น11ไม่ใช่เลย8นี่ชัดมากเลย
ตำลาวนะครับตำลาว
ใช่84
ไปลาวก่อนนะครับวันนี้
วันนั้นยังถูกกันเลยฮะวันนั้นอะ83อะที่ได้กันอยู่ตรงนู้นอะ
ครับ
พี่เขาก็ไปก็ได้
ครับ
16ก็เข้าอ่ะเข้าเราไง ก็ได้มากลับมาอีกรอบหนึ่ง
ครับ ดูนะครับดูเอา
อืม
ล่างบอก184ชัดๆนะครับ
อืม กล้องชัดๆนะมันจะซูมเข้ามาแล้วไหมเนี่ย กล้องปืนนะได้มาละ อืม
นี่ น้องเห็นนี่นี่นี่
สรุปนะ ส่วนเลข36น่าจะไปไทยเลยนะ
อืม 36อ่ะ
แต่ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่ไม่แน่เอาไปฝั่งโค้งแล้วก่อน
เพราะว่าแวบแรกคือแวบแรกคือตัวนี้เลยแวบแรกที่สวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จเถอะเมตตาเสร็จขอบอก
1
เหมือนจะพูดออกมาแต่พูดบอกว่าห้ามพูดไม่ได้
ครับ
เออ
36 3ตัว184นะครับ
เดี๋ยวมาดูนี่มาดู
184
แต่ก็ออกนะ
มาดูเร็ว
184นะครับ
ไปทางนู้นอันเนี้ย
เนี่ยโอ้
เขาบอกเอา
เนี่ย
วันที่เท่าไหร่นะวันที่
ก็พูดอยู่แล้วมันก็
ลืม
ได้ก็ไม่ได้
วันศุกร์ก็ไม่ได้16ก็ไม่ได้กับเขา
โอ้เสียดายเสียดาย
แล้ววันศุกร์ออก16อ่ะ
ไม่ได้ตามไง
นะ
เออ
วันนี้ ร่างกลับมาอีกครั้งครับหลังจากวันนั้นมาลง
อืม
น้องได้ไหม
เงียบๆแบบนี้นะครับแบบเงียบๆนี้ปู่จะให้ดีเลยครับตามต่อตามต่อ
เงียบเงียบปู่จะให้อ่ะไม่เอาไม่เอาโวยวายไม่เอา
38 แล้วก็ 184 นะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
ลูกสาวมาทั้งทีต้องได้สิ
ต้องได้กลับโชคกลับไปแล้ว
งวดนี้อ่ะ
รอบนี้จะรำบวงสรวงรอบเนี้ย
กลับมารอบสองแล้ว
ได้เลยได้เลย
เพราะว่ารอบก่อนไม่ถึง
ถ้าได้อ่ะ มาลำเลย
เดี๋ยว
ก็เลย จะ กระทบใส่กันไง
ครับ
กับร่างเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอไปนู่นมันไม่ใช่นะต้องเป็นเพี้ยนแบบ124
อืม
กับ184มีแค่เนี้ย
ครับ
ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ล114
อืม
เนี่ย
หวยลาว
หวยลาว
ตำลาวตำลาวเลยครับ
เนี่ยเพราะว่านั่งสวดทำไปทำมามันก็จะนั่นไง ก็จะเป็นแบบ ทีแรกเข้าใจว่าเป็น114เพี้ยนไง เนี่ยเห็นไหม ไม่เกินนี้ ถ้าจะแลบแค่24กับ84
อ่า
แค่นั้นเองดูเนี่ย แต่ถ้า ที่ให้มาก่อนนี่น่าจะเป็นไทยหรือเปล่ามาเว็บเดียว ทีแรกว่าจะฟัน3ตัวท่านไม่อยู่เลยท่านออกไปเลยอะ ไม่พูดเลยไม่ยอมพูด
นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับช่องรัชนีชาแนลทั้งเพจแล้วก็
วันเนี้ย
YouTube วันนี้เราอยู่กับท่าน
4เลย
มีองค์ท่านหนึ่งแต่ลงเงียบๆอย่างงวดที่แล้วท่านมาลงให้นะครับ
เอาสัก 50,000มันจะได้ลำบอกไปเดี๋ยว 50,000วันเนี้ยลำ
50,000 50,000เอง
เอา50,000พอ
โอ้โห50,000อ่ะขอบคุณครับนะขอให้โชคดีด้วยครับเด้อ นี่แสดงว่าได้กับเขาได้เนี่ยมานี่
ได้38เด้
หรือ38ด้วยวันนั้นไง
อายสะกิด
ครับ
น่ากระซิบกันอยู่นะ
เนี่ย
อายสะกิดไหลเด้
โอเคโอ
อันนี้
นี่ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เลยบอกว่าวันนี้ต้องมาทำไมมาช่วงนี้ไม่ได้อีก
ไม่ได้อะไรเลย เอาลองดู
เนี่ยเห็นไหมเถียงเราอีก
นั่งเถียงอีกเนี่ย
เถียง
เอาละเอาละ
นี่เห็น44 ก็ไปยืนตรงไอ้
เอาอีซีซีอีกแล้วไอ้จะเถียงอีกแล้ว
ไปเถียงอีกแล้วไป
ไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้สะกิดไหลบอกว่า38นะน้อง ก็ไปแล้วทีนี้เอาไปให้คนอื่นก็เอา78ให้เขา
โอ้ครับครับ
ตัวเองเอาคนเดียว
โชคมันมาเลยครับเด้อ
จ้า
นะครับ ก็ เดี๋ยวนะถ่ายอีกทีถ่ายอีกทีเขียนอีกทีกัน
ก็มานั่งขอปูแล้ว
<laughs> ซ้ำกัน ชัดๆ3ฮะ
184 3อะไร
36อันนี้36
36
แล้วก็ 1
36 2ตัวเหรอ
8เดี๋ยวทำให้ดูนะครับเมื่อสักครู่ ร่างเหยียบไปแล้ว นะครับ36กับ184นะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอทุกท่านโชคดีกับช่องรัชนีชาแนล สวัสดีครับ